ขโมยรถขโมยรถ ล็อกป่ะล็อกป่ะ
สวย
เฮ้ยอันนี้มัน คันนี้
ทำไมรถเป็นไรน่ะ
อันนี้ อันนี้คือ number one
ถ้าเขาเอารถมันลงน้ำไปเลยปะแล้วแบบว่า
โอ้ยไปขับเล่นก่อน
รถเธอไปไหนอะไรเงี้ยเชี่ย
มาแล้วขับไปขับขับไปเลยเอ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหลอะไรนะคะ
จะตีกี่ชุดอะ
ก็ตีจนกว่าจะแตกเอ้ยจริงก็จนกว่าจะได้อ่ะ
ไม่เก็บสัก10 ชุดดิอย่าเพิ่งตีทีละชุดดิ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่มันจะคุ้มกว่ามันจะแบบรู้สึกว่าดีกว่าเก็บ10 ชุดไปเลยอยากเก็บทีละชุดเก็บทีละ
10ชุดมันเหนื่อยอ่ะ
เก็บทีละชุดมันเหนื่อยไหมเนี่ยเพราะผมลงเหมืองกันอะ3 ชั่วโมงอะ
10 ชุดอะเหนื่อยหนึ่งชุดต้องไม่เหนื่อย
จะเหนื่อยได้ไงอะของคนอื่นอะ
อ้าว สรุปมึงจะด่ากูใช่ไหมนะ
พี่เจ้ายังไม่บอกอายุผมเลยนะ
เท่าไหร่ดีเท่าไหร่
เขาบอกว่าน้อยกว่า
15 น้อยกว่าประมาณปีนึงมั้ง
ถูกใจคือแกเหรอย้อนวัยมัธยม
<laughs> เสียงหนูแก่เหรอพี่
ใช่
เอาเหรอเสียงหนูแก่เหรอ
แต่มัน
สรุปด่าว่าแก
ไม่ใช่กูมีวุฒิภาวะเหรอไอ้สัส
ประมาณ20
กูพูดไม่ออก กูพูดไม่ออกเลย
พอดีเรา
รู้ไหมกล้าพูดแข็งๆเลยอ่ะ อุ้ยตายเหรอเฮ้ยอันนี้น่ารักวะ
เอ๊ะ
น่ารักวะเออไม่อ่ะฉันว่าแบบเล่นเกมจนเช้าแล้วแม่บอกมึงยังไม่นอนอีกเหรอพัวอย่างเงี้ยแล้วก็ชักปลั๊ก
นำเต็มวิ่งมาเกมเลย นะ เออแล้วแม่ก็ซับพัดเฮ้ยเดี๋ยวขโมยรถขโมยรถ ล็อกป่ะล็อกป่ะ
สวย
เฮ้ยอันนี้มัน
จริงเหรอ
ใช่
เธอมันมายังเธอมันมายัง
คัน คันนี้
ชิบหายอะทำไมรถเป็นไรน่ะ
อันนี้ อันนี้คือ number one
ถ้าเขาเอารถมันลงน้ำไปเลยปะแล้วแบบว่ารถเธอไปไหนอะไรเงี้ย
โอ้ยไปขับเล่นก่อน
เชี่ย
มาแล้วขับไปขับไปขับไปขับ ขับไปเลย ขับไปเลยเอ้ย
ฆาตกรไอ้ฆาตกร หนู
ไปอุ้ม
พี่เป็นฆาตกรเลย
ไปอุ้ม ขับ
เลือดเต็มเลย
เออเข็มขัดเข็มขัด
เลือดล้างเลือดก่อนล้างเลือดก่อนเดี๋ยวมีคนรู้ล้างเลือดก่อนล้างเลือด
เฮ้ย
อ่ะ
เธอโอ้ กูปวดหัว
โอ้มันต้องล้างเลือดนะแบบนี้มันต้องล้างเลือด
เออ ปลดล็อกเจ็บคอก่อนปลดล็อกปวดหัววะ
กูปวดหัวเลย
อยู่ดิ
ปุ๊บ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 มันมีผีทะเลทราย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เขาไปไหนแล้ววะ พี่เป็นอะไรอะคะ ดูหน้าดิ พี่ไปโดนอะไรมา เขาฟื้นแล้วเหรอหรือเขาช็อกอยู่วะกูรู้สึกผิดจังวะอะไปล้างเนื้อล้างตัวซะ
ขโมยรถเขาแล้วก็ไปชนเขาตายคืออะไรเนี่ย
ผมเป็นคนดีตลอดนะคะ เขามาห้ามอะถ้าเขาไม่ห้ามเขาก็ไม่ตายหรอกเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะเมื่อกี้ ผีทรายมันดุ
ไม่สับโดดเสยหน้าไป
แม่งกิ้งด้วยนะ แบบรถแม่งบิดอะแบบควงสว่านเลยอะ อะไรนะคะ
เมื่อกี้ใครขับ RX7 อ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เห็นอะ ไม่รู้นะ
อะไรครับ
มันเป็นคนดีจังวะเขาไม่รู้ได้ไงวะเออเขาคงไม่เห็นรถไงเขาไม่เห็นรถเขาคิดว่าแบบโจรมันขับไปแล้วไงเขาแหมแนบเนียนวะ เอาไปล้างเลยเหรอเอาไปล้างในทะเล
โอ้
โคตรปั่นเลยเมื่อกี้เฮ้ยไม่ไปเลยอ่ะหรือมันงอนวะหรือมันรู้แล้วมันงอนวะ เราควรเอาขึ้นมาซ่อมไหมเรา
ไปไม่มันยังไง
มันไม่เห็นไอ้เนี่ยวะ อ๋อฟิล์มมันดำ รถไปไหนอ่ะ
จะเปล่า
หายใครไม่รู้ขับไป
กด กด
ขายใครไม่รู้ขับไป เอาไม่ใช่คันนี้เหรอเราไปเจอที่ไหนมา
ไปพาวมา
โอ้พี่นี่บนหัวพี่มีอะไรขึ้นด้วยอ่ะ เบื่อรถคันนี้แล้วอ่ะพี่ รถพี่นี่ลงน้ำได้ไหมอ่ะ
พังดิ
ไม่สะเทินน้ำสะเทินบกอ่ะ แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นรถพี่อยู่ในน้ำนะ รถเหาะรถเหาะ อุ้ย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  เรียบร้อยตายแล้ว หายกันเนาะ หายกันแหละ
จะ
ปลดล็อก skill เจ้ากรรมนายเวร โอ้ติดจรวดเลย แหง มันขำอ่ะหรือมันรู้อ่ะเมื่อกี้คือเสียงหัวเราะแห่งความชั่วร้ายอ่ะ
กล้าลองขับไหม
ไม่เอาอ่ะยังไม่ได้อยากเล่น โอเคกูตายเดียว
ขับไหมขับเรือไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เผื่อเดี๋ยวมันตกเองไงขับเรือ
รอ เห็นเสาไฟไหม โนมิโน่เลย
ขับอย่าให้ตัวเองตายก็พอ
จัดให้ เองตายไม่เป็นไรใช่
It's all about humanity.
รถบ้าอะไรเนี่ยเหาะชิบเป่ง
About humanity.
มาให้หน่อย
About
เฮ้ย จริงเจียว
เชื่อละ ลงเลย ลง
<laughs> มันยังไปต่อได้
ไม่ได้แล้วต้องลง
ไหนเข็นดิ
เก็บไม่ได้ก็มีคนอยู่บนรถอ่ะ
โอ้โห
ลงดิเราอ่ะ มานะครับเองนะครับเองนะครับเองนะครับ
โอ้ยอยากขับอยากขับมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นะครับ โอเค โอ้
ไม่เข็ดมึงไม่เข็ดใช่ไหม
ว่าไว้แล้วรถกู
บอกเลยมึงจะไม่กล้านั่งรถกูอีกตลอดชีวิต
ไปจอดเองลองขึ้น ผมลองจ้ามันก่อน
รถนายไม่ทนเลยอ่ะไปขายไป
โอ้โหแล้วดูขับ
เราก็ขับแบบนี้ตลอดนะ รถเราไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ใช่ไหม
ไม่ให้เราขับแล้วหรอ เดี๋ยวเราตกรถตายนะ นี่นะคะวิธีการ นั่งรถโดยที่ไม่ต้องเป็นคนขับอีกต่อไป <laughs> อย่างง่วงอะให้ขับรถโอ้โห